วันนี้ พบบ้าพีพีน้องๆครับ นะโดยความหลักความคิดถึงครับ นะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ เพิ่งลบมาจากสุราษฎร์ธานีว่าซื้อ นะลบมาจากสุราษฎร์ธานีมาสงขลาครับ
มีเซลมีเซล
นะ มาพบ
ตากลอง
คิดถึงเมียเดี๋ยวทำกัน <laughs> นะ พี่ๆน้องๆจากไว้คู่ นะเดินทางมามาเที่ยวบ้านควนเสม็ด วันนี้เดี๋ยวว่าทำอะไรกินกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าน่าจะไม่เล็กๆน้อยๆแต่เดี๋ยวพอกินก็แล้ว นะครับ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆ
อืม มีพบปลาสังสรรค์นะครับนะมีทีมนั่งลำเพ่ครับแต่ว่าพี่น้องได้เห็นอยู่ ในเพจใน YouTube มหาบอยร้อยเรื่องนะครับลำสวยนะนี่ได้คนสวยๆเพ่แต่มานั่งนี่ครับ นะนี่เดี๋ยวพอทำเนียวลำจักผุดกันแต่เดี๋ยวทำกับข้าวนะหลากหลายเมนูกินกันแล้วเดี๋ยว คนลำเกบุญกันแล้วนะครับนะเทวัดควนนิมิตนะครับเดี๋ยวต้องไปเป็นครีเอเตอร์ไปท้ายให้คนเรานะครับ นะนั่นนั่นที่ได้รับจากสุราษฎร์นะครับคิดถึงคิดถึงกันไหมครับ
คิดถึ
ครับคิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงเมียครับผมคิดถึงเมีย
ง
โอเคครับพี่น้อง